สวัสดีครับนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งนะครับป หนึ่งถึงป สามเลยนะครับ วิชาศิลปะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอน การฝึกมือก่อนที่เราจะวาดภาพ เราจะต้องรู้จักเรื่องเส้นก่อนนะครับฝึกมือให้ตรงก่อนแล้วก็ทำให้โค้งได้นะครับทำให้เส้นทุกเส้นเนี่ย มันชินมือแล้ว เราจะสามารถวาดภาพได้เองบางคนขึ้นป สามแล้วบอกว่ายังวาดภาพไม่เป็นเลยนะครับเดี๋ยวจะ ให้มาฝึกวิธีนี้ก่อนมันเป็นเทคนิคก่อนที่จะร่างภาพนะครับ step แรกอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ อ่ะโอเคครับวิธีฝึกก่อนที่เราจะวาดภาพนะครับเป็นการ ฝึกมือฝึกเส้นตัวเองให้ ตรงก่อนนะครับที่เราจะร่างภาพเส้นทุกเส้นเนี่ยเอาไปใช้วาดภาพได้หมดเลยนะครับอ่ะก่อนอื่น เรามารู้จักเส้นก่อนเส้นมีเส้นอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนตีเส้นก่อนปุ๊บเป็นหกช่อง ไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะอ่ะทีนี้เส้นแรก มีเส้นอะไรบ้าง หนึ่ง เส้นตรงแนวตั้ง สอง เส้นตรงแนวนอน สาม เส้นเฉียง สี่ เส้นซิกแซก หรือว่าเส้นหยักนะครับ ห้า เส้นโค้ง หก เส้นขดหอย เส้นก็จะมีตามนี้นะครับ วิธีฝึก ให้แบ่งเป็นหกช่อง ก็ จะเป็นเส้นตรงแนวตั้ง บางคน ขีดไปปุ๊บ ทำยังไงอ่ะ มันไม่ตรงทำยังไงมันก็ไม่ตรงนะครับอ่ะวิธีที่ทำให้ตรงก็คือเหมือนเราตวัดจึ๊กจึ๊ก กดลงไปปุ๊บตวัดลงมา จึ๊บ ปุ๊บ ให้เรากระตุก อ่ะทีเนี้ย เราจะทำเส้นโดยไม่ต้องใช้บรรทัดเลยนะครับ ปุ๊บ ทำเส้นได้ตรงโดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเลยนะครับเอาฝึกให้มันเต็มช่องเนี้ย นะครับไม่ต้องเรียง ฝึกไปเลยจนกว่า เส้นสุดท้ายที่เราทำเนี่ยมันจะตรง ฝึกจนกว่ามันจะชินมือ นะครับอ่าได้องค์ประกอบหนึ่งเส้นแล้วต่อไปเส้นที่สองเหมือนกัน เหมือนกับการกระตุกมือปุ๊บไปเลย บางคนจะทำช้าๆอย่างนี้ มันจะยิ่งทำให้เส้นเบี้ยวเนี่ยครับอ่ากระตุกไปเลย ทำให้ตรงนะครับ ต่อมาเส้นเฉียงเหมือนกัน เส้นทั้งหกเส้นนี้นะครับจะเป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลย ของการวาดภาพทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาพบิวภาพคนภาพการ์ตูนทุกอย่างใช้เส้นหมด เส้นโค้ง นะครับฝึก ให้เต็มทุกช่องต่อมาเส้นขดหอย เส้นขดหอยก็เป็นพื้นฐานของวงกลม นะครับ ตอนแรกถ้าเราวงไปมันไม่กลมหรอก อ่ะ เส้นขดหอยเนี่ยคือการฝึกทำวงกลม ถ้าเราได้เส้นขดหอยเราวนไปเรื่อยเห็นไหม มันจะกลมโดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรมาทาบเลยนะครับ จะทำให้เป็นวงกลมได้เองอ่ะทีนี้ หกเส้นนี้ให้นักเรียนไปฝึกดูนะครับให้ให้ชินมือตัวเอง